สวัสดีครับ ปลาหมอสีตลาดจตุจักรวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะฮะ มาพบกันที่ร้านพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้วันนี้พี่เอกสตาร์ท สามสิบบาท เจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท แล้ววันนี้มีปลาใหญ่ลงนะฮะ ใหญ่แบบใหญ่เลยนะ ประมาณ เจ็ดแปด นิ้ว โดยประมาณนะฮะ โดยประมาณ เรามาเริ่มที่ สามสิบบาทแล้วกันเนาะ มาดูรายละเอียดปลาเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ค่อยมีหัวนะครับ ยังไม่มีหัวขนาดปลาประมาณ สอง นิ้วกว่า ถึง สาม นิ้วนะครับ ทรงเขาเป็นทรงยาวเนาะ เลยมีความยาวถึง สาม นิ้วเลยนะฮะ ส่วน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ มีหัวแล้วนะครับ ในบางตัวหัวพอสมควรอยู่นะ เหมือนตัวนี้หลบอยู่ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้เป็นลูก F ด้วยนะครับ ลูก F ตา ตาส้ม มีฐานหัวแต่ยุบนะครับ ฐานหัวยุบชัดเจน คราวนี้ขยับมาที่หนึ่งร้อย วันนี้หนึ่งร้อยก็พอมีฐานหัวนะครับ แต่อาจจะไม่เด่นมากเหมือนชุดที่แล้วเนาะ นี่มีตัวนี้ทรงสั้นๆ ออกแดง อ่า ตัว อ่า ปลาแดง แล้วก็ทรงสั้น มีหัวใหญ่กว่าเพื่อนปลามุกนะ ตัวนี้มีหัวใหญ่กว่าเพื่อนปลามุก เพื่อนปลามุกหัวจะดูเล็กกว่าพอสมควรนะครับ แต่มุกสวยกว่านี่นะฮะ ปลามุก ปลาประมาณ สามนิ้วนะครับ พี่เอกครับ ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ อืม ราคาไม่แรงนะครับ ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ เป็นปลามุก ผมเดาว่าเป็นลูก F นะ ดูจากลักษณะมุกนะครับ มีให้เลือกสี่ตัวนะครับ แล้วก็มีปลาแดงในตู้หนึ่งตัว สีดีนะ หัว drop นิดนึงนะฮะมาต่ออีกร้านนึงนะครับ ร้านพี่แจ้พี่เปิ้ลอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้มีหน้าร้านเป็นลูก เอฟ สอง นะครับ ไซส์ประมาณ สี่ นิ้วกว่าๆ ตัวเท่าไหร่พี่ ตัวเท่าไหร่ครับ ชุดนี้ ตัวละ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ ถ้าแบบเด่นชัดจับได้เลยตัวนี้เนาะ ทำไมราคาเบาจังวันนี้ แล้วก็เด่นชัดจับได้เลยอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สวยนะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ สองตัวที่ผมจับขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็ไซส์เล็กไม่เล็กเท่าไหร่นะ ก็สามนิ้วกว่านะ เพราะว่าเป็นทรงกำปายาวเนาะ ตัวละแปดสิบบาทนะครับ มีลูกค้ามาดู ผมให้พี่เขาขายของ ต่อมาด้านนี้แล้วกันเลยเนาะ ด้านนี้จะอยู่ในโหลเป็นของพี่ลงนะครับ เป็นปลาเกรดรองที่พี่ลงเอามาขายด้านหน้านะครับ เริ่มต้นสตาร์ทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวปลามีขนาดโดยประมาณสี่นิ้วนะครับ ขยับขึ้นมาสองร้อยนะครับ จะสีสว่างกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบพอสมควร แต่เรื่องหัวก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ขนาดปลาสามนิ้วกว่าสี่นิ้วเนาะโดยประมาณนะ ตีไปสี่นิ้วเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาสองร้อยตัวนี้ อ่า อันนี้ก็สวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ หัวใหญ่กว่า สองร้อยเช่นเดียวกัน อ้อ แต่ flowerhorn แดงหนึ่งร้อยหกสิบเองนะครับส่วนด้านหลังสองร้อยแปดสิบเป็นกำฟานะครับ กำฟาแดงนะ ด้วยความเป็นหุ่นทรงกำฟานะครับ มีความยาวไปประมาณผมตีไปห้านิ้วได้อะ <laughs> ห้านิ้วกว่าด้วยซ้ำนะฮะ มีฐานหัวหมดเลยนะครับ เป็นเหมือนจะเป็นทรงโหนกน้ำอ่ะ หัวจะค่อยๆใหญ่ตามขนาดไซส์ตัวปลาเนาะ เฮ้ย โหนกเนื้อ โหนกเนื้อต้องเรียกว่าโหนกเนื้อใช่ไหม เมื่อกี้ผมพูดว่าโหนกเนื้อหรือโหนกน้ำนะ <laughs> ปลามัดถุงไม่มีเลยนะครับ น่าจะขายไปหมดหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะเขามาต่อกันที่ร้านพี่เปิ้ลด้านในนะครับ โอ้มองจากตรงนี้ปลาหมดเลยแฮะ โอ้ ข้างล่างก็ปิดไฟหมดเลยอะ แต่ด้านในมีลูกค้าอยู่นะครับ น่าจะมีเหลือแค่ตรงนี้เองนะ กับตู้โชว์ด้านหน้าด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาขายปลาแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ดูจากตรงนี้แล้วกันเนาะ ส่องจากด้านนอก มีตัวนี้เป็นทรงสั้น short body นะครับ หัวประมาณลูกแก้วนะฮะ วางแล้วนะครับ <laughs> โอ้เนื้อ two-tone นะฮะ ไซส์สองนิ้วกว่า น่าจะเป็น เอฟ สอง นะครับเนี่ย ฐานหัวกำลังดันๆเลยนะครับ ต่อมานี่ไง short body ที่เราดูกันเมื่อกี้นะฮะ ก็น่าจะสองนิ้วกว่าเหมือนกันนะครับ ด้วยทรงเขาสั้นเนาะ หัวเป็นลูกแก้วเลยอะ ตัวนี้ก็ short body เหมือนกันนะครับ อ๋อ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ วันนี้ปลาพี่เปิ้ลหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็มี จี บี ลอกสองตัวนะครับ ไซส์ก็สี่นิ้วกว่าเลยนะ ลอกเคลียร์หมดแล้ว อ๋อ มีด้านบนด้วยอีก สองตัว อ๋อ พี่เปิ้ลลงเป็น จี บี นะฮะ ด้านนี้ ด้านนี้ไม่ยังไม่เปิดไฟ น่าจะเพิ่งลงปลานะ เมื่อกี้พี่เปิ้ลบอกว่าเพิ่งล้างตู้นะครับ น่าจะเอาปลาใหม่มาลง ส่วนตัวโชว์ ตาขาว two-tone นะครับ ไซส์สามนิ้ว หัวทรงยื่นมาด้านหน้านะครับ หัวทรง kamfa เอฟ หนึ่ง นะฮะ ดูทรงแล้วเหมือน เหมือนเพิ่งเอามาไล่ตู้นะครับ ด้านล่างมีไหม ด้านล่างไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นปลา ปลาหมดเลยนะครับ ร้านพี่เปิ้ลวันนี้ มีตัวนี้นะ ที่เอามาวิ่งไล่ตู้แล้วดูทรงผมว่าพอใช้ได้เลยนะครับ อ๋อ ราคาอยู่ด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เห็นราคาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็โอเคนะฮะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ